ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาต่อกันที่ทางด้านของรองโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์สพดสตรนะครับท่านก็สั่งการไปยังชุด TICAC นะครับเพื่อที่จะลงพื้นที่ไปบุกผับที่จังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากพบว่ามีการใช้นะครับแรงงานเด็กที่เป็นชาวต่างด้าวซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศกับเด็กนั่นเองครับ ไปกันที่สภ.ช้างเผือกนะครับเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงหรือว่าสพดสตรนะครับท่านเปิดเผยถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ได้มีการให้เบาะแสสถานบริการในพื้นที่สภ.ช้างเผือกตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็พบว่ามีการนำเอาเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีเข้ามาทำงานเป็นพนักงานบริการภายในร้านนะครับซึ่งก็มีลักษณะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศต่อเด็กจึงได้มีการแจ้งเบาะแสให้กับชุดปฏิบัติการTICACได้รับทราบจากเบาะแสดังกล่าวนั่นเองครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยก็เป็นร้านแบบบาร์โฮสนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มีพนักงานทำงานภายในร้านมากกว่า100 คนโดยจะมีการสลับกันมาทำงานวันละประมาณ 30-50 คนภายในร้านเนี่ยก็ยังมีเวทีโดยให้พนักงานขึ้นไปเต้นโชว์ชั่วโมงละ1รอบแล้วก็มีชั้นใต้ดินเป็นห้องคาราโอเกะไว้คอยให้บริการอีกด้วยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงการแถลงในรายละเอียดเรื่องนี้จากรองโจ๊กกันครับ
แล้วถ้ามีก็ต้องเอาผู้กำกับมาช่วยกันนะครับนะก็ต้องลงโทษกันนะตุลาก็ต้องเสนอผบ.ปรับย้ายไป นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเรื่องเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั้งโลกเนี่ยเขารับไม่ได้ นะครับนะมันไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยอย่างเดียวมันทั้งโลกนะครับวันนี้เรื่องเด็กเนี่ยมันเป็นเทรนด์โลกที่ เป็นภาวะความ กังวลเป็นภาวะความห่วงเพราะสถานการณ์การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กความรุนแรงต่อเด็กเนี่ยปัจจุบันมีมากขึ้นนะแล้วอายุของเด็กเนี่ยลดต่ำลงอย่างน่าเป็นห่วง นะครับเพราะฉะนั้นทุกประเทศเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับนะ ก็ฐานผิดก็เป็นเรื่องการค้ามนุษย์เลยอย่างนี้นะครับนะก็เป็นความผิดที่มีอัตราโทษหนัก นะครับนะก็ไปซื้อบริการกี่ครั้งก็ตามจำนวนกรรม นะซื้อ10 ครั้งก็10 กรรมนะครับนะก็เป็นความผิดอัตราโทษหนักนะครับเป็นเด็กผู้ชายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นบาร์โฮสนะครับ นะก็เลียนแบบ เหมือนที่กรุงเทพนะครับแต่เพียงแต่ว่าความผิดคือเป็นเด็กนะครับนะส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะไล่ต่ออยู่แล้วนะครับนะก็วันนี้ผู้หญิงคนไหนเข้าไปใช้บริการก็ต้องรับผิดชอบไปก็ต้องดำเนินคดีอาญาไปเหมือนกับผู้ชายไปใช้บริการนะครับเหมือนกันนะครับนะ ครับ ครับผมนะเดี๋ยวส่วนนี้ยังไงอยากผลให้เร็วอยู่แล้วนะเชิญคือผมต้องเรียนว่าเด็กเหล่านี้เข้ามาโดยหนึ่ง ส่วนหนึ่งเขาก็ตั้งใจมาทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนต่อว่าอายุต่ำ18มันทำไม่ได้นะครับนะเพราะกฎหมายบัญญัติไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องการถูกหลอกมันก็จะไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ต้องเรียนที่ถือว่า รวมถึงในพื้นที่ราบสูงบางครั้งเนี่ยเขาก็ต้องเอาสตางค์ไปใช้จ่าย นะครับก็เกิดการสมัครใจขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามสมัครใจเนี่ยนะครับเจ้าของสถานบริการรับไม่ได้ นะครับนะเพราะกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจน นะครับนะส่วนนี้นะครับนะ ออกมาค้าแรงงานเพศไหมใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้ ถ้าตอนนี้เราอยู่ระหว่างการสอบสวนเด็กอยู่นะเพราะวันนี้ในร้านเนี่ยเราพบว่ามีการนั่งดิ้งนะครับแต่ว่าเรื่องการสอบสวนเด็กเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาเด็กมาสอบสวนนะครับนะว่ามีการให้บริการหรือเปล่านะครับนะถ้ามีการให้บริการก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะครับแล้วก็ส่วนผู้ใช้บริการ เราก็จะไล่คดีทั้งหมดนะครับนะที่เด็กยืนยัน นะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับเด็กเหล่านี้เนี่ยต้องมีระยะเวลาให้เด็กเขาได้พักใจนะครับซึ่ง อันนี้เรียกว่ากลไก NRM นะครับนะซึ่งเวลาเด็กเข้าไป ในสถานการดูแลของ พนักงานของจังหวัดนะครับก็จะมีเวลาให้เด็กเนี่ยได้ผ่อนคลายนะครับไม่งั้นเด็กก็จะกังวลและจะกลัวนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทำให้เด็กเขาอุ่นใจนะครับซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกลไก NRM นะครับที่เราใช้อยู่ เดี๋ยวเด็กเขานิ่งสักพักหนึ่งพอเราสอบเขาเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลที่ละเอียดรู้ปลุก เราก็จะไล่ดำเนินคดีย้อนหลังทั้งหมดนะครับนะว่าทำมานานหรือยังนะครับแล้วก็ให้บริการไปกี่คนแล้วนะครับนะก็ จากการสันนิษฐานนะครับก็น่าเชื่อว่ามีการให้บริการแต่ต้องดูก่อนนะครับนะแต่วันนี้เราพบพยานหลักฐานมีเท่านี้นะครับก็เป็นคดีในชั้นนี้ก่อนนะครับ นะฮะครับผมวันนี้ในความผิดก็คดีก็เรามีในเรื่องของการ การทำงานในสถานบริการการจ้างแรงงานต่างด้าวลูกจ้างนะครับการให้มีให้ในจ้างให้ลูกจ้างที่เด็กต่ำกว่า18 ปีนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราดำเนินการนะครับ คือส่วนนี้เนี่ยยังไงก็จะต้องดำเนินการไปจนถึงการผิดฐานค้ามนุษย์นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีการยึดทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวส่วนนี้เราขยายผลอยู่นะครับในการทำงานของผมเองนะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์วันนี้เราปรับรูปแบบใหม่นะครับเราให้ตำรวจชุดสืบสวนทำงานด้วย แล้วเราเอา NGO มาทำงานด้วย นะครับวันนี้เรากำลังแก้ไขระเบียบใหม่ นะครับกำลังยกร่างแก้ไขระเบียบใหม่ว่าเราจะเอางบประมาณของรัฐให้กับ NGO ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ NGO เนี่ย ช่วยเราทำงาน นะครับ นะแทนที่ NGO จะรับการสนับสนุนรับงบประมาณจากรัฐบาลสหรัฐและรัฐบาลต่างประเทศนะครับเราก็แก้ไขระเบียบเพราะอย่าลืมนะครับว่า NGO เนี่ยนะครับเขาช่วยภาครัฐทำงานได้เยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ภาครัฐก็ต้องปรับวิธีการทำงานใหม่นะครับก็ต้องร่วมกันกับ NGO นะครับร่วมกันกับองค์กรอิสระนะครับเพื่อร่วมกันทำงานให้เกิดประสิทธิภาพต่อประชาชนให้มากที่สุด นะครับนะเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปนะครับนะผมก็จะให้ NGO เนี่ยขับเคลื่อนนะครับแล้วก็แจ้งข้อมูลเบาะแส นะครับนอกจากการรายงานของตำรวจ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนสื่อมวลชนเป็นข้อมูลนะครับวันนี้การทำงานเราร่วมกันทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐรัฐก็คือตำรวจนะทหารเอกชนก็คือ NGO นะครับ